สวัสดีครับช่อง LSM99 Livescore ฮะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะวันนี้เราจะไปที่ฟุตบอลนะฮะพรีเมียร์ไอร์แลนด์นะครับเป็นคู่ระหว่างแชมร็อคโรเวอร์ฮะเจอฟิลฮามนะครับคู่นี้ก็แข่งตี 1:45นะเคยเจอกันมา 27 เกมครับเป็นเจ้าบ้านครับแชมร็อคชนะถึง 47 เกมฮะเป็นฟิลฮามครับมีสอดแทรกชนะบ้าง 5 เกมนะครับเสมอ 5 นะมาดูฟอร์มทีมเยือนก่อนฟิลฮามเนี่ย 6 เกมหลังชนะเกมเดียวเท่านั้นฟอร์มไม่ดีนะเสมอ 3 แพ้ 2 นะครับก็ดูแล้วครับวันนี้ไม่น่ารอดออกไปนะฮะ <laughs> ส่วนเจ้าบ้านครับก็ ส่วนเจ้าบ้านแชมร็อคโรเวอร์ฟอร์มที่หลังดีเหลือเกินครับ 6 เกมนะชนะ 4 นะเสมอ 1 มีแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะฮะโอ้โหเกตที่น่าสนใจนะเมื่อแชมร็อกเล่นในบ้านครับเจอฟิลฮามเนี่ย 8 เกมหลังล่าสุดนะไม่แพ้เลยนะไม่เคยแพ้ฟิลฮาม 8 เกมแล้วนะฮะคิดว่าไม่น่าพลาดนะผลงานในฤดูกาลนี้นะแชมร็อคโรเวอร์นะก็เล่นในบ้านนะชนะ 10 เลยนะเสมอ 5 มีแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะโอ้โหแชมร็อกอยู่แล้ววันนี้นะฮะผลงานเจอกันมาดู 6 เกมหลังฟิลฮามชนะแชมร็อก 2-1 นะแล้วก็แชมร็อกเปิดบ้านเสมอฟิลฮาม 1-1 แชมร็อกชนะ 2-0 แชมร็อกชนะ 3-0 แชมร็อกนะชนะ 2-0 นะฮะแล้วก็เป็นแชมร็อกเปิดบ้านชนะฟิลฮาม 3-1 นะโอ้โห มาดูเป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์นะแชมร็อกมีโอกาส ชนะนะถึง 62% นะเสมอ 18% เท่านั้นฟิลฮามชนะ 18% นะดูแล้ววันนี้นะแชมร็อกนะน่าเชียร์กว่าเยอะเลยมาดูฟอร์มชุดหลังหน่อยแชมร็อกเจอใครบ้างครับก็มีชนะลองฟอร์ด 1-0 นะฮะแล้วก็เสมอโบฮีเมียน 1-1 นะฮะเปิดบ้านชนะซิลิโก 2-0 นะฮะแล้วก็มีแพ้ดันดาวไปเยือนนะ 1-0 นะครับแล้วก็เปิดบ้านชนะเดอรี่ 2-0 นะไปเยือนชนะแพทริกฮะ 1-0 นะครับด้านทีมเยือนฮะฟิลฮามเปิดบ้านนะเสมอสลิโก 2-2 นะฮะแล้วก็ไปแพ้นะครับวอเตอร์ฟอร์ด 4-1 ฮะเปิดบ้านเสมอดันดาว 2-2 ครับแล้วก็ไปเยือนชนะโบฮีเมียน 2-1 ครับแล้วก็ไปเยือนแพ้ดันดาวนะ 3-1 แล้วก็เปิดบ้านเสมอดันดาว 3-3 ฟอร์มไม่ค่อยดีนะฟิลฮามนะคิดว่าเชียร์เจ้าบ้านได้เลยนะครับขอดูราคาก่อนต่อแพงหรือเปล่าแชมร็อกแม่งดูดีเกิน ต่อแพงจริงนะราคาเปิดมาลูกควบ 1.87 ลูกครึ่งได้เต็มไปเจ้าบ้านอยู่แล้วล่ะเนาะจัดเจ้าบ้านลูกควบก็ได้คิดว่าชนะแน่ๆนะอีกลูกนึงก็ลุ้นเอาถ้าลูกแรกมาไวนะครับไปลองก็ลุ้นเหนื่อยโอกาสลูกแรกแม่งมาไวด้วยนะลุ้นลูก2ดีกว่าที่แชมร็อกโรเวอร์นะครับคิดว่าบวกกันได้ครับคู่นี้จัดแชมร็อกโรเวอร์เลยนะครับ ส่วนคู่ที่2ก็อยู่ที่บอลไอร์แลนด์ครับเป็นคู่ระหว่างลองฟอร์ดทาวน์นะเปิดบ้านเจอเซนต์แพทริกนะฮะคู่นี้ครับเคยเจอกันมา33 เกมนะตั้งแต่ปี 2003 นะครับเป็นฮะเจ้าบ้านนะครับลองฟอร์ดทาวน์ได้ชนะ10นะครับส่วนทีมเยือนเซนต์แพทริกชนะ16 เกมครับคิดว่าทีมเยือนดูดีกว่านะมีเสมอ7 เกมครับทีมเยือนนะฟอร์มช่วงหลัง6 เกมหลังชนะถึง4นะแพ้2 เกมเท่านั้นฟอร์มดูดีเหลือเกินนะส่วนเจ้าบ้านนะครับ ลองฟอร์ดทาวน์ใน6 เกมหลังชนะเกมเดียวที่เหลือแพ้ถึง5 เกมนะฟอร์มไม่ดีเลยนะฮะมาดู เกตที่น่าสนใจหน่อยครับลองฟอร์ดทาวน์ไม่ชนะ 5 เกมหลังสุดเมื่อเจอเซนต์แพทริกนะฮะแล้วก็ลองฟอร์ดทาวน์แพ้ติดต่อกัน 4 เกมหลังแล้วนะครับ โอ้โหฟอร์มไม่ดีว่ะผลงานลองฟอร์ดทาวน์ฤดูกาลนี้ก็เปิดบ้านนะชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ถึง 11 เกมนะฟอร์มไม่ดีนะแพทริก วันนี้ลุ้นเซนต์แพทริกดีกว่าครับฟอร์มที่หลังเจอกันมาเป็นเซนต์แพทริกชนะ 3-2 เซนต์แพทริกชนะ 3-1 เซนต์แพทริกชนะ 3-0 เซนต์แพทริกชนะ 2-0 เซนต์แพทริกชนะ 1-0 แล้วก็มีเสมอ 1-1 นะ อ่ะคิดเป็นตัวเลขนะลองฟอร์ดทาวน์โอกาสชนะ 30% เสมอ 16 นะเป็นเซนต์แพทริกชนะ 53% นะ ผลงานช่วงหลังนะครับก็เป็นฮะ ลองฟอร์ดทาวน์แพ้ชามล็อก 1-0 ลองฟอร์ดทาวน์แพ้ด็อกเฮด้า 2-0 ลองฟอร์ดทาวน์แพ้โบฮีเมียน 1-4 แล้วก็ลองฟอร์ดทาวน์แพ้เดลิสตี้ 3-0 นะมีชนะดันดาวเกมเดียวเปิดบ้านนะแล้วก็ไปแพ้นะเซนต์แพทริกเนี่ยนะ 3-2 ส่วนเซนต์แพทริกก็มีชนะดันดาว 1-0 ชนะดันดาว 3-1 นะฮะแพ้เดลิสตี้ 1-0 นะฮะแล้วก็ชนะด็อกเฮด้า 1-0 แล้วก็มีแพ้ชามล็อกนะ 0-1 แล้วก็ชนะ เวกฟอร์ด 3-0 นะเซนต์แพทริกฟอร์มดูดีกว่าเยอะเลยไปดูราคาวันนี้ดีกว่าจัดเซนต์แพทริกเดี๋ยวแล้วนะโอ้ราคาแพงมากเลยไปเยือนเฮียต่อลูกหนึ่ง 1.67 เองอะต่อลูกควบ 1.89 เล่นแม่งลูกเดียวนี่แหละ 1.67 ก็เล่นแม่งอย่างนี้แหละ คิดว่า1ลูกน่าจะมีไหมนะลูก2เอาก็ได้นะปลอดภัยไว้ก่อนเผื่อยิงลูกเดียว <laughs> คู่นี้จัดได้นะทีมเยือนเซนต์แพทริกคิดว่าชนะได้ไม่ยากครับทีเด็ด2ตัวคู่แรกก็แชมป์ล็อกโรเวอร์ครับเล่นในบ้านแข็งแกร่งเหลือเกินครับมีโอกาสชนะลูกหนึ่งสูงเลยเกินลูกหนึ่งด้วยนะส่วนคู่ที่2ครับเซนต์แพทริกฟอร์มดีมากครับลงของทาวช่วงหลังออกทะเลไปแล้วนะครับนะแพ้ยาวเลยนะฮะคิดว่าวันนี้ฮะลุ้นเซนต์แพทริกได้ครับราคา1ลูกนะครับจัดกันได้เลยนะครับแนะนำไว้ดีๆครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้ครับบริการดี 24 ชั่วโมงฝากถอนภาย1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สุดจิตไปโนไว้หน่อยเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจแล้วก็มีหลากหลายราคามากๆครับท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้เลยครับยังไงวันนี้ฝากช่องด้วยครับกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ
I'm in the corner, watching you kiss her.